เสมอกันเหรอเนี่ย
มาอีก
ไม่สู้แล้ว
ฮะ
ไม่ว่าจะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนแต่ต่อหน้าเพลงกระบี่ที่สาบสูญก็ไร้ค่าจะเอ่ยถึง ได้เห็นเพลงกระบี่ซีชูฉบับสมบูรณ์ เป็นโชคดีที่สุดในชีวิตนักกระบี่ของข้าแล้ว น่าหวงแหนยิ่งกว่าได้กระบี่ซะอีก ไร้มนทิน สมควรเป็นของเจ้า
ชุบปะโถเอ้ย รับไป
ท่านลุง
ไปสิโถเอ้ย
อ้าวไปเฉยเลย
เฉยเลย
ไปแบบดื้อแบบนี้
ผู้อาวุโสนี่
ดื้อๆเลยเหรอ
กระบี่ไม่อยู่แล้ว ยังจะอยู่ที่นี่ทำไมอีก
เราก็เลยยืนงงๆในดงกระบี่เลย ยังไงเนี่ย
ท่านลุงข้ากำลังสู้อยู่อย่างมันเลยฉะไหนจะไปแล้วเล่าข้าว่าเย่ติงจือน่าสนใจดีด้วยอยากผูกมิตรเป็นสหายกับเขา
นี่มันเวลาไหนแล้วยังจะผูกมิตรอะไรอีกเล่าข้าไม่รู้ว่าวิชากระบี่เจ้าเรียนมาจากไหนรู้แค่ว่าหากพวกเรายังไม่ไปได้ถูกนักกระบี่พวกนั้นกลืนกินทั้งเป็นแน่ๆเลย ไป
เจ้าเด็กโง่ เรียนวิชาร้ายกาจถึงเพียงนี้ได้
รีบตามไปรั้งเขาไว้นั่นเพลงกระบี่ซีชูนะ อุ้ย จะทำอะไร หลีกไปเดี๋ยวนี้
ทุกท่าน งานสังสรรค์ยังไม่จบเลยนะเหตุใดจึงรีบไปเช่นนี้
จะขวางพวกเราเหรอ
ถอยเหอะ
หากก้าวมาอีกก้าวเดียว ข้ายังจะฆ่าเจ้าอีกด้วย
ข้าอีกคน
จวนอ๋องจริง
ตอนที่ข้ามาถึงเมืองฉายซังก็ได้กลิ่นคาวเลือดคลาคลุ้งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ศิษย์น้องสามกู้ลำบากข้าเป็นลูกหลานของป้อมปราการสกุลเหลยก็ต้องช่วยเขาสิตอนนั้นข้าก็เลยอัดเข้าไปอีกหนึ่งหมัดรู้หรือไม่คนที่กล้าหาญและสง่างามอย่างข้าทนเห็นคนอ่อนแอไม่ได้ก็เลยช่วยพวกเขาไปทั้งหมดด้วยเลย
ดังนั้น ที่ครั้งนี้พวกท่านคลี่คลายวิกฤตของเมืองฉายซังได้ก็อาศัยน้ำใจคุณชายน้อยไปหลี่ที่คอยช่วยเหลือล้วนๆ
หากไม่ใช่เพราะว่าข้า ไม่ห่วงสถานะจะถูกเปิดเผยเข้าไปปกป้องเขาเจ้าเด็กนั่นได้ถูกเยี่ยนเปียเทียนเด็ดหัวแล้ว แต่จะว่าไปนะ นิสัยของเขาเหมาะกับรสนิยมของข้าดังนั้นในใจข้าได้รับเขาเป็นน้องชายไปแล้ว ศิษย์น้องเจ็ดสีหน้าท่านกำลังวางแผนอะไรอยู่เนี่ย
การสอบใหญ่ของสำนักศึกษาจะเริ่มแล้ว
ท่านจะบอกว่า
บางที ศิษย์สายตรงของอาจารย์ ศิษย์น้องเล็กของพวกเรา
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทีเขาก็เป็นคุณชายโจรเจิ้นซีโหท่านเจิ้นซีโหจะยอมให้เขาเข้าเทียนฉี่เหรอ ไม่มีทาง อีกอย่างวรยุทธ์ของเขาเน่ะก็ห่วยแตกสุดๆมีแต่วิชาตัวเบาที่พอถูไถ
ข้าก็แค่พูดไปเรื่อยน่ะ
มีอะไร
เพลงกระบี่ซีชูปรากฏขึ้นบนโลกอีกครั้ง และผู้ที่ใช้วิชากระบี่นี้พวกเราเพิ่งจะพูดถึงไป
ท่านว่าอะไรนะ ท่านเจิ้นซีโหรู้เพลงกระบี่ซีชูเหรอ
เมื่อครู่ข้าเอ่ยถึงเจิ้นซีโหเหรอ
เสี่ยวไปหลี ว่าอะไรนะเขารู้วิชากระบี่เหรอแค่องครักษ์ของเย่เปียเทียนเขายังสู้ไม่ได้เลย
เขาไม่เพียงรู้วิชากระบี่แต่ที่เขารู้ยังเป็นวิชากระบี่ที่เลื่องชื่อที่สุดด้วย
ไหน
อาจารย์น้อยคนจากวังมาเจ้าค่ะ
อาจารย์
ตงจวินกลับมาแล้วเหรอ ออกไปครานี้ บรรลุสิ่งที่ปรารถนาหรือไม่
อาจารย์ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องข้านะ เหมือนข้าจะ สร้างปัญหาใหญ่ให้ท่านแล้ว
ปัญหาแบบไหน ถึงเรียกว่าปัญหาใหญ่ล่ะ
อาจารย์ ในงานชุมนุมกระบี่ข้าใช้วิชาที่ท่านถ่ายทอดแต่นักกระบี่ทั่วล่ากลับตื่นตะลึงกัน บอกว่าเป็นอะไรนะเพลงกระบี่ไร้เทียมทานที่หายสาบสูญอาจารย์ แม้ท่านจะไม่เคยเอ่ยถึงที่มาของตัวเอง แต่ข้ามีสัญชาตญาณว่าสถานะของท่านต้องไม่ธรรมดาวิชากระบี่พิเศษขนาดนั้นพวกเขาต้องมีคนมาตามหาแน่
นี่ข้าถ่ายทอด วิชาให้เจ้าเมื่อไหร่กัน
ท่านอาจารย์ ข้าแค่จำได้ว่าครั้งหนึ่งหลังจากข้าเมาได้เห็นท่านรำกระบี่ก่อนหน้านี้คิดว่ามันเป็นเพียงความฝัน แต่ครั้งนี้หลังจากเมาสุราในงาน ก็ร่ายรำวิชากระบี่นั่นออกมาเอง ราวกับว่า มันถูกปลูกอยู่ในสมองข้า ไม่ต้องย้อนความทรงจำไม่ต้องนึกไตร่ตรองประหนึ่งข้าไม่ได้ใช้กระบี่ แต่เป็นกระบี่ที่ควบคุมข้าเอง
เจ้ารับไป หลับตาลง รู้สึกถึงมัน คนอื่นฝึกกระบี่เป็น10 ปีส่วนเจ้าขอเพียงมองเห็นแค่ครั้งเดียวรู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใด
หรือว่าข้าก็เป็นหน่อนักกระบี่ ก็ได้ ไม่รู้ขอรับ
ไม่ใช่เพราะว่าเจ้าเป็นหนอนักกระบี่แต่เป็นเพราะ เจ้าคือไปหลี่ตงจุน และไปหลี่ตงจุนก็คือ
เพราะข้าคือไปหลี่ตงจุน อาจารย์ ข้าไม่เข้าใจมีคนมากมายที่พูดเช่นนี้ ข้าเป็นใครเหรอ ข้าคือไปหลี่ตงจุน แต่เหตุใดถึงเป็นข้าเพราะข้าคือไปหลี่ตงจุนเหรอ
ต่อไป เจ้าก็จะเข้าใจเอง ตงจุน บางคนมีแต่ความสามารถก็เลยมีความผิด อยากเรียนกระบี่หรือไม่
อยากขอรับ อาจารย์ ข้าอยากเรียนกระบี่ หลังจากพี่หวินตาย ข้าก็ดื้อรั้นไร้ขอบเขตท่านปู่ให้ท้ายข้ามาตลอด ข้ารู้ว่า เขาก็คิดแบบเดียวกันกับข้า ในฐานะคุณชายน้อยแห่งจวนเจิ้นซีโห เป็นคุณชายเจ้าสำราญท่านผู้นั้นที่เทียนฉีจะยิ่งวางใจท่านปู่ไม่อยากให้ข้าเอาอย่างพี่หวิน แต่ว่า ครั้งนี้ข้าได้เห็นชาวยุทธอย่างแท้จริงได้เห็นคนเก่งๆมากมาย บางทีข้าในตอนนี้ ยังไม่เพียงพอที่จะมีชื่อเสียง ไม่เพียงพอที่จะปกป้องคนที่อยากปกป้อง อาจารย์ ข้าอยากยกกระบี่ท่องยุทธภพไม่สนจิตใจคนที่วกวนไปหลี่ตงจุน จะไม่ยอมเป็นนกน้อยในกรงเด็ดขาด
เจ้าคิดเช่นนี้ได้อาจารย์ยิ่งปลื้มใจ เมื่อเจ้าอยากเรียนกระบี่เช่นนั้นอาจารย์จะสอนให้เจ้า บนโลกนี้นอกจากอาจารย์หลี่จากสำนักศึกษาไม่มีใครมีวิชากระบี่ที่ร้ายกาจกว่าอาจารย์ของเจ้าตงจุนเจ้ากลับไปก่อน ไว้เจอกันครั้งหน้าอาจารย์จะถ่ายทอดเพลงกระบี่ซีฉู ที่แท้จริงให้กับเจ้า
แต่ว่าอาจารย์ หากท่านยังอยู่ที่นี่เกรงจะมีอันตราย
วางใจเถอะ ในเมื่อเรื่องถูกกำหนดไว้แล้ว ก็อย่าได้ไปหลบมัน รอพวกเขามาถึง จะเป็นอะไรไปเล่า